มีแสงมากยิ่งขึ้น มีคนนิยมมากยิ่งขึ้น ก็บอกแล้วไง ถ้าใช้วิธีนี้สู้นะ ไม่มีทางสู้ได้ ใช้วิธีการตัดแข้งตัดขามูลี่เขาเนี่ย สกัดกั้นเขาแบบเนี้ย ไม่ชนะแอดว่าไม่ชนะ จะทำได้ต่อเมื่อคุณต้องแข่งคุณงามความดีกัน แข่งทำความดี ทำบุญแข่งกันสิ ถ้าคุณเก่ง แสดงว่าคุณก็ดังกว่า แค่นั้นเอง ทั้งนี้ก็จะตกไป ตกแบบ ต่ำลงหน่อย แต่ทางนู้นถ้าคุณ ไอ้ทำบุญแบบ เยอะแยะมากมายนะโอ้โหทำกันมืดฟ้ามัวดินอย่างเงี้ย คุณก็มีชื่อเสียงมากยิ่งขึ้น พูดง่ายๆว่ามีบารมีมากยิ่งขึ้น ก็จะเหนือกว่า นั่นแหละถึงจะทำได้ แต่ถ้าคุณใช้วิธีนี้นะจบเลย ใช้มนต์ดำเนี่ย ใช้การกลั่นแกล้ง ใช้การ <coughs> ทำร้ายกันด้วยวิธีการทุกรูปแบบ จะทำกลั่นแกล้งเขาให้ได้ สรุปสุดท้ายก็ ทำไม่ได้ก็ทำให้เขาเนี่ย <coughs> มีชื่อเสียงมากยิ่งขึ้น ยิ่งขึ้น ไปไหนก็มีแต่คน สรรเสริญดีๆนะทั้งที่มันก็บอกโอ้ยนะ ทำบุญ ทุนคนอื่นแน่เห็นไหม ทำบุญทุนคนอื่นไม่มีอะไร ไม่เคยฟักไม่เคยออกนู่นเนี่ยก็ว่าไป ด้อยค่าเขาเรียกว่าด้อยค่าแต่สุดท้ายนะครับ FC เขาก็ไม่ได้มองตรงนั้นนะครับเขามองที่การกระทำ <laughs> มันก็จ่อยไป พยายามมูลี่ <coughs> มูลี่เขายังไงเขาก็ไม่คอยตามสักที FC เขาก็ไม่คอยตาม ไปมูลี่ FC ว่าเขายังไงไม่คอยตาม สุดท้ายก็ไปด่า FC อีก หาว่าโง่ กินหญ้า ปล่อยให้โดนหลอกให้เข็ดเลย แต่เขาก็ไม่สนนะ <laughs> เขาก็ไม่สนเขาก็ยังทำอยู่เหมือนเดิม มีงานมีการอะไรหรือ มีบุญตรงไหนนะครับ ก็เฉลี่ยกันออกไป ช่วยเหลือกันเขาก็ทำกันอยู่อย่างนี้ แอดว่ารู้สึกว่าเขาจะเริ่มถอยเริ่มถอดใจหรือเปล่า จะเริ่มถอยออกมาว่า ใช้วิธีนี้มันไม่ค่อยได้ผล แต่ก่อนเห็นไหมสังเกตไหม ทำกันเยอะแยะมากมายมันก็เที่ยวแต่ไปร้องเรียนเขา ไปตรวจสอบ เงินตรงนี้ เห็นไหมเงินตรงนี้มัน มี ฉ้อราษฎร์บังหลวงกันหรือเปล่า มี ปัญหาเรื่องเงินไหมมี เมมไหม ทำบุญหมดหรือเปล่าเขาให้มา100เนี่ยทำบุญครบ100ไหม หรือว่ายักไว้20ยักไว้50หรือเปล่าอะไรอย่างงี้มันสงสัยไปหมดล่ะ เห็นไหม สงสัย เหมือนนี่ไง เหมือนไอ้ที่มันว่านี่แหละที่สธ.ว่า เพราะเรื่องอะไรก็เรื่องตรงนี้ มันสงสัยไงว่า นางรำเนี่ยมันมีหัวคิวกันไหมนู่นนี่นั่นเห็นไหม มันก็กล่าวอ้างว่ากินหัวคิวกัน2คนหรือเปล่า มันก็ถึงกล่าวหาเขาก็ถึงฟ้องเอาไงว่าหมิ่นประมาทเขาหาว่าเขาไปกินหัวคิวกันนู่นนี่นั่น จริงๆน่ะ คนที่เขา พูดง่ายๆนะคนที่จะฟ้อง นะ แอดอิสระ กับป้าเนี่ย มันต้องเป็นคนที่ให้เงินนะเป็นคนที่เอาเงินมาให้จ้างนางรำเนี่ย FC นั่นแหละ เขาถึงจะไป เบอร์อีกเขาสงสัยนะเขาให้ไปตรวจสอบสิ ว่า ไปจ้างจริงไหมเมมไว้หรือเปล่า เห็นไหม อย่างเงี้ย คนที่เสียหายคนที่จ่ายเงินเนี่ยคนนั้นจะมีสิทธิ์ที่จะไปฟ้องเขา ว่าเขาสงสัยว่าเฮ้ยให้ไป 5,000 เนี่ย เอาไปจ้างจริงไหมหรือว่าไปจ้างไป 4,000 เมมไว้ 1,000 หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละคนที่จ่ายเงินน่ะถึงจะ มีสิทธิ์ที่จะไปทำไม่ใช่คนที่ไหนไม่รู้ห่างไกลสงสัย ไปว่าเขา หาว่าเขาฝนหัวคิว กินหัวคิว คุณไปรู้เขาไหมล่ะ ว่าเขากินจริงหรือเปล่าคุณก็ไปกล่าวอ้างนั่นไง คุณโดนอยู่แบบนั้นก็คือโดนไง นั่นแหละคือการกล่าวอ้างทำให้เขาเสียหายเขาก็ฟ้องเอาจริงๆคนที่จ่ายเนี่ยเขาควรจะฟ้องถ้าเขาสงสัยเขาก็ฟ้องเอง คุณไม่ต้องไปยุ่งกับเขาเลย ก็เหมือนการทำบุญนั่นแหละ ทำบุญที่วัดอ่ะ FC จำได้ไหมที่เขาให้สำนักอ่ะสำนักพุทธมาตรวจสอบเรื่องเงินเงินบริจาคอ่ะ เงินบริจาคอยู่ว่าเอ้ย เอาไปใช้ถูกต้องไหมคุณไปซื้อวัสดุมาเนี่ยเอามาสร้างเนี่ยครบหรือเปล่าหรือว่าคุณเมมไว้นู่นเนี่ยเห็นไหมตอนแรกที่ทำกันอ่ะ เป็นไงน่ะ หน้าแหกกันไปข้างหนึ่ง ทั้งที่คนให้เงินนะ FC ยืนอยู่ข้างหลัง FC แม่ FC เนี่ยที่เขาให้เงินเป็นล้าน เขายืนดูเขาอยู่ดูอยู่คนนั้นน่ะมีสิทธิ์ที่จะขอตรวจสอบถ้าเขาสงสัยคนที่เขายืนแต่คนเนี้ยมาจากไหนไม่รู้ จะมาตรวจสอบเขา อยากจะหัวเราะเป็นภาษาโปรตุเกสนะ งงไหม เจ้าของเงินเขามือไพล่หลังยืนดูอยู่ เขานี่แหละเป็นสิ่งที่จะตรวจสอบได้ ถ้าว่าเงินน่ะที่เอามาทำวัดทำอะไรเป็นเงินของกองกลางจาก หน่วยงานต่างๆของภาครัฐมาเนี่ยอันนี้โอเค ถ้าเราไปรับเหมาถ้าเราไปเอาเงินเบิกเงินตรงนั้นมาใช้จ่ายมันผิดสังเกตนะทำไมมันได้แค่นี้วัสดุได้แค่นี้ไม่เกี่ยวเลยนะครับอันนี้เขาเอาเงิน คนถือเงินเขาก็ดูทุกวัน ใช้อะไรไปบ้างยังไงเขามี เอกสารชี้แจงมีบิลมีอะไรอยู่แล้ว ซื้อเท่าไหนเหลือเท่าไหนเขาบอกได้อยู่แล้ว ไอ้พวกนี้มาจากไหนไม่รู้กูจะมาตรวจสอบ จะขอเงินไหมไม่ใช่อ่ะ หวังดี <laughs> มันไม่ใช่หวังดีหรอกอย่างเงี้ย มันกะจะเล่นงานเขาไง กะจะเล่นงานเขาแต่มันเล่นไม่ได้ นี่ไงเจ้าของเงินเขายังไม่พูดอะไรสักคำเลยแหมเขาอยากจะเบิร์ดมันสักทีนึงว่า เขาต้องชี้ว่า มึงมาเผือกอะไรกับกูกูเนี่ยเจ้าของเงินนะเขาจ้องอยู่ <laughs> เจ้าของเงินนี่มีสิทธิ์ที่สุดเลย FCS บอกได้เลยอันนี้มันเป็นเงิน สาธารณะเป็นเงินของประชาชน คนที่ควรจะร้องก็คือประชาชนคนที่เขาจ่ายเงินนั่นแหละ เขามีสิทธิ์ร้องได้ถ้าเขาสงสัยเขาก็ร้องเรียนได้ ว่า เอาเงินไปทำวัดผิดวัตถุประสงค์หรือเปล่า ฝนหัวคิวกันไหม เห็นไหม ฝนหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยเขามีสิทธิ์ร้องได้เพราะว่าเขาเป็นคนจ่ายเงินเนี่ยแต่อันนี้มันมาจากไหนมันไม่ได้จ่ายสักบาทเลย กูสงสัย <laughs> อยากจะไปยุ่งด้วยสงสัยเขาเหมือนกันโอ้โหเป็นไงชัดเจนไหมสิ แบบนี้ก็มีด้วยนะบอกได้เลย มันต้องเป็นเจ้าของเงินนี่ตามหลักแหละนะมันเป็นไม่ใช่เงิน ส่วนกลางหรือไม่ใช่เงินของ ภาครัฐหรือเป็นเงินของทางไหนซะเมื่อไหร่ เงินของประชาชน ต้องประชาชนเขาเป็นถ้าเขาสงสัยเขาจะไปขอตรวจสอบเองไม่ต้องเกี่ยวไม่ต้องยุ่งเขาขอตรวจสอบเองได้เพราะว่าเขาเป็นเจ้าของเงินเขามีสิทธิ์เต็ม 100% แต่คุณเป็นใครมาไม่รู้กูจะตรวจสอบอ่ะ <laughs> เขาเรียกว่าเผือกอย่างนี้นะเผือก เอาจริงๆ เห็นไหมชัดเจนไหม FC มันเป็นซะอย่างนั้นนะครับ ใช่ครับผม คุณยงโย หวังดีประสงค์ร้ายไงกดให้แล้วคุณสมรนะครับนี่ชัดเจนไหม ดังเยอะโดนด่าเยอะก็ดังเยอะแหละนะครับแม่สุมนนะครับสวัสดีครับผมนะ เม้นมันไม่ขึ้นนะเมื่อกี้กดไปแล้วเม้นไม่ขึ้น สกิดข่าว10นะครับสวัสดีครับผม คนอื่นไม่ได้คิดเหรอ <laughs> เห็นไหมมันเป็นแบบนี้นะ FC เลือกเอาเลยอ่ะ <laughs> ใช่ครับผม เห็นไหมล่ะ เผือกจริงๆไหม เพราะฉะนั้นน่ะเรื่องนี้บอกได้เลยนะเขาจะทำหรือไม่ทำเนี่ยเจ้าของเงินเขาจะเป็นผู้ตัดสินถูกไหม เจ้าของเงินเขาเป็นผู้ตัดสินว่าเอ้ย คุณโหนเอ้ยคุณไปฝนหัวคิวเขาหรือเปล่าคุณไปยักยอกเขาไหม ที่เขาให้ ไปจ้างนางรำเนี่ย นะ แล้วมันได้ตามนั้นจริงหรือเปล่า เจ้าของเงินก็จะเป็นผู้ตัดสิน เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยเอ้ยเอา5คนนะฉันเอา5คนนะ5คนเป็นเงินเท่าไหร่ถูกไหม แล้วรวมทั้งหมดน่ะวันนั้นกี่คนเขาก็นับดูได้ แล้วก็เงินเท่านั้นจริงๆจะไปฝนหัวคิวขี้หมาอะไร มันฟ้องด้วยไงเพราะว่าเจ้าของเงินเขาก็ตามดูอยู่ไม่ใช่เขาไม่ดูแหมงานใหญ่ขนาดนั้น งานถวายองค์ปู่ในงาน เฉลิมฉลององค์ปู่น่ะคิดดูสิเขาก็ดูกันทั่ว FC ดูทุกคนน่ะ แอดกล้าพูดได้เลยในเนี้ย ดูงานนั้นน่ะงานใหญ่ขนาดนั้นไม่ดูได้ไงเขาก็ดูไอ้ นางรำมากี่คน ของเขามีห้าคนของเขาคนนั้น10คนคนนี้20คนคนนั้น30คนนะจ้างมา30คนเป็นเงินเท่าไหร่เขาก็ระบุลงมาชัดเจนอยู่แล้ว นะเจ้าของเงินถ้าเขาสงสัยหรือไงเขามีสิทธิ์ที่จะขอตรวจสอบได้เพราะเขาเป็นเจ้าของเงิน แต่คนอื่นน่ะไม่ได้ออกสักบาทนึงแต่คุณเผือกเข้าไปอ่ะ เผือกเข้าไป เขาก็ฟ้องเอาสินะ มันก็เป็นเรื่องที่ถูกแล้วจะหาว่าเขาผิดได้ยังไง ใช่ไหมล่ะ แล้วเขาก็มีที่ตรวจสอบแล้วก็คือ มี statement อยู่แล้ว บอกง่ายๆ ใช่ไหม มีสลิปการโอนการอะไรอยู่แล้ว FC มันชัดเจนอยู่แล้ว สลิปการโอนก็มีอะไรก็มีแม่นะ FC นะมันคิดได้ยังไง ไปเนี่ยถ้าเอาป้าไปเนี่ยมีแต่แพ้กับแพ้นะ FC นะบอกได้เลยอ่ะ <laughs> ถ้าเอาป้าไปนะ งานเนี้ยบอกตรงอ่ะเสียอย่างเดียวอ่ะไม่มีได้มีแต่เสีย จริงๆ เพราะว่าเขายืนยันได้แล้วว่า FC ที่เขาจ่ายเงินมาน่ะเขาไม่ได้พูดกันสักคำเขาก็โอเค ความเสียหายใครใครเสียหายถามว่าไอ้คนร้องมันเสียหายไหมไม่ได้เสียหายอะไรเลย <laughs> มันเสียหายสักบาทไหมไม่มี มันไม่ได้ออกตังค์สักบาทเนี่ยมันไปร้องเรียนเขา ไปกล่าวหาเขา เขาก็ฟ้องเอาสิ เขาก็จะตีกลับละคราวนี้ เจ้าของเงินถ้าเป็นคุณเป็นเจ้าของเงินนะไม่ผิดถ้าคุณสงสัยคุณเรียกเขาดูได้คุณให้เขาตรวจได้ถ้าไม่ให้เขาตรวจ คุณก็ไปร้องเรียนได้คุณมีสิทธิ์ถ้าคุณเป็นเจ้าของเงินนะ แต่นี้คุณเป็นใครไม่รู้ <laughs> เจ้าของเงินเขายังเฉยๆอยู่เลยเขายังไม่ออกตัวใดๆทั้งสิ้นเลย FC เขาก็โอเคมันถูกแล้ว แล้วคุณไปยุ่งอะไรกับเขานั่นแหละ เต็มๆ FC ก็เหมือนที่งานวัดนั่นแหละ หงายท้องไปนะเห็นไหมงานที่ไอ้ ซ่อมบำรุงวัดอ่ะ งานแบบเดียวกันเลยที่เข้ามาตรวจสอบตอนนั้นอ่ะ คิดดูว่าคนที่เขาออกเงินอ่ะเขายังยืนเขายังดูอยู่อ่ะ <laughs> เขาดูทุกวันแล้วก็รายงานให้คนเจ้าของเงินเขาฟังทุกวัน ว่าซื้ออะไรไปบ้างยังไง ตังอยู่กับใคร มีรายละเอียดไม่มีหรอกเจ้าของเงินเขาดูอยู่ <laughs> แต่ไอ้คนที่มาเนี่ยไม่ใช่เจ้าของเงินหรอกสงสัย <laughs> สงสัยอยากจะเผือกเข้าไป ถ้าคนเจ้าของเงินเขาสงสัยเขาขอดู เองเขาขอตรวจสอบเองถ้ายังไม่ให้เขาตรวจสอบเขาก็มีสิทธิ์ไปร้องเรียนได้เพราะเขาเป็นเจ้าของเงิน นะ แต่อันนี้คุณเป็นใครไม่รู้อ่ะกูสงสัย <laughs> ไม่มีอำนาจเลยกูสงสัยมันไม่ใช่ว่าเงินตรงนี้เป็นเงิน ของราชการนะของกระทรวงใดกระทรวงหนึ่งนะที่ให้มาเนี่ยอันนั้นก็ว่าไปอย่างหนึ่ง อันนี้เป็นของส่วนตัวนะครับ ของ ประชาชน คุณจะไปตรวจสอบอะไรเขานะครับหงายท้องสิอย่างเงี้ย โดนบอกตรงนะ FC โดน ไปก็เสียไปก็แพ้พูดง่ายๆไปก็ยิ่งว่าจบเร็วขึ้น อย่าคิดว่าเขาไปก็แค่ลำบากแค่ทางแค่เดินทางเฉยๆแต่การไปเนี่ยรับรองได้มีแต่เสียกับเสียไม่มีชนะแน่นอน แม่คิดได้ยังไงนะครับ ถ้าเป็นเจ้าของเงินก็ว่าไปอย่างนี้เจ้าของเงินก็ไม่ใช่ นะ เจ้าของเงินไม่ใช่ อยากจะไปตรวจสอบ อยากจะไปกระทุ้งเขา เขาก็เฉยๆ เขาไม่อยากจะไปพูดด้วย เพราะว่าอันนี้มันไม่ใช่เจ้าของเงิน ก็ยังไปร้องเรียนก็ยังจะทำนู้นทำว่าเขาตำหนิเขา เขาก็ฟ้องเอาสิ มันเข้าดอกอ่ะ ไปทำให้เขาเสียหายไปหาเขายักยอก ยักยอกกินนู่นนั่น อยากจะให้เขามา เอาเอกสารมาเผยแผ่ให้เขาดูว่า statement มีไหมการโอนการอะไรมีไหมนู่นนี่นั่นเขาก็ไม่เอาออกมาให้ดู คุณเป็นใคร คุณเป็น ผู้ตรวจสอบเหรอ <laughs> เขาจะเอามาให้ดูทำไม พอคุณไปเล่นงานเขาหนักๆเขาก็ฟ้องเอา คราวนี้แหละพอขึ้นข้างบนเนี่ยเขาจะให้ดูแหละ เขาให้ดูแหละ หลักฐานอะไรต่างๆที่คุณ ว่าเข้าไปเนี่ย เขาชี้แจงได้คุณก็จบข่าวบอกตรงเข้าข้อ โดน <laughs> ทำให้เขาเสียหายโดนนะครับ FC โดนแน่นอน